ก็สวัสดีครับนะครับ พบกับพ่อบ้านการเงินเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปต่อไปนะครับก็จะนะครับมาแนะนำนะครับวิธีการนะครับคำนวณนะครับสินเชื่อกรุงไทยใจป้ำนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเราได้มีการทำคลิปตัวอย่างการสมัครไปแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำวิธีการคำนวณเงินผ่อนนะครับ หรือเรียกภาษา การเงินก็เรียกว่า Pre Approve นะครับ เพื่อเราให้รู้เบื้องต้นนะครับว่าเราสามารถ ขอสินเชื่อตัวนี้ได้ไหมหรือได้วงเงินเท่าไหร่นะครับ โดยใช้โปรแกรมที่อยู่ในแอปของกรุงไทย Next นะครับ ตอนนี้นะครับแอปกรุงไทย Next ไม่สามารถบันทึกหน้าจอได้นะครับ ผมจะ มาอธิบายให้เห็นภาพเพื่อเราไปใช้จริงนะครับ ในหน้าจอเราสามารถใช้ได้นะครับ แล้วก็สามารถเขาเรียกว่า Pre Approve ตัวเองได้นะครับว่ารายได้ของเราเท่านี้นะครับ เราสามารถผ่อน ได้เท่าไหร่และวงเงินที่เราต้องได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ เป็นการประมาณคร่าวๆนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมจะบอกเทคนิคเล็กๆนะครับ ในการคำนวณ เขาเรียกว่า สัดส่วนในการคำนวณสิน สัดส่วนในการคำนวณวงเงินนะครับ ว่าสมมติว่าเรามีเงินร้อยหนึ่งนะครับ เราสามารถ มีหนี้ได้เท่าไหร่นะครับ ผ่อนได้เท่าไหร่นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองแกะจากสูตรคำนวณที่เขาให้ ในโปรแกรมของ ระบบดูนะฮะ แกะออกมาดูนะครับว่า ในระบบนะครับเขา คิดสัดส่วนไว้เท่าไหร่นะครับเราจะทำให้ดูในในในคลิปนี้นะครับลองดูนะครับ ครับมาที่นะครับโปรแกรมคำนวณการผ่อนชำระนะครับ ที่เมนูนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปนะครับ ก็จะมาที่หน้าต่างนี้นะครับ ครับเรามาดูวงเงินนะครับ ตามตัวอย่างหน้าจอนี้นะครับ สมมุติรายได้ต่อเดือนนะครับ เดือนละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ถ้าเราเห็นนะฮะก็คือวงเงินขั้นต่ำนะครับ อยู่ที่ ห้าพัน บาทนะครับ สูงสุดคือ ห้าหมื่น บาทนะครับ ถามว่าคิดยังไงนะครับ เขาก็นะครับใช้รายได้ต่อเดือนของเรานะครับ คูณด้วย ห้า อันนี้คือสูงสุดไม่เกิน ห้าหมื่น บาท ก็คือ ห้า เท่าของรายได้นั่นเองนะครับ ตามเกณฑ์นะครับ อ่าครับ แล้วก็วงเงินที่เราต้องการนะครับ เรากรอกไป สองหมื่น นะครับ สองหมื่น เราเลือกผ่อนที่ หกสิบ เดือนครับ อ่า อัตราดอกเบี้ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะผ่อน ต่อเดือนประมาณ ห้าร้อย บาทครับ อันนี้ ระบบคำนวณไว้ให้นะครับ อันนี้นะครับ แล้ว ถามว่า ห้าหมื่น วงเงินถูกสุดเนี่ยเขาคิดยังไงครับ และเราจะได้เท่าไหร่นะครับ อ่า อย่างนี้นะครับ คือตามเกณฑ์นะครับ สินเชื่อนะครับ อ่า เชื่อบุคคลนะครับ สามารถขอได้ไม่เกิน ห้า เท่าของรายได้นะครับ และที่นี่คือ ห้าหมื่น นะครับ ระบบคำนวณมาให้เรียบร้อยนะครับ แต่นะครับแต่นะครับต้องหักด้วยนะครับสินเชื่อบุคคลประเภทเดียวกันออกด้วยนะครับ สมมุตินะครับว่าเรามีสินเชื่ออยู่ที่อื่นนะครับอยู่ที่ สามหมื่น บาทแล้วนะครับของเดิมนะครับ อ่าแสดงว่านะครับแสดงว่า เราขอเพิ่มได้ไม่เกิน สองหมื่น ครับ อ่า นี่ทำความเข้าใจประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับคำว่าห้าเท่าเนี่ยนะครับก็คือห้าเท่าของรายได้สูงสุด ลบด้วยสินเชื่อบุคคลประเภทเดียวกันที่มีอยู่แล้วครับอ่า ถึงจะได้วงเงิน ที่ขอนะครับในครั้งนี้นะครับ อ่าลำดับต่อไปนะครับอ่า เราคิดรายได้ยังไงนะครับ ก็คือรายได้ที่เรากรอกไปตัวนี้นะครับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ มันคือรายได้สุทธิครับ ถ้าเป็นธุรกิจนะครับ ก็ต้องมียอดขายนะครับ ไม่ใช่ยอดขาย หนึ่งหมื่น นะครับ คือยอดขายที่ลบด้วยต้นทุนนะครับ ลบด้วยค่าใช้จ่ายอย่างอื่นแล้วนะครับคงเหลือสุทธิ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ แล้วนะครับในธุรกิจทั่วๆไปนะครับค้าขายนะครับ สมมุติว่ายอดขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ จะมีต้นทุนอยู่ประมาณนะครับหักโน่นนี่นั่นนะครับต้นทุนสินค้าที่ซื้อมาขายนะครับค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าครับ ต้นยอดขาย หนึ่งหมื่น นะครับสำหรับธุรกิจนะครับหรือการค้าขายนะครับจะเหลือนะครับ รายได้หรือกำไรประมาณ สามพัน บาท นั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับถ้าเหลือเท่านี้ครับมันขอสินเชื่อไม่ได้อยู่แล้วครับ อ่า อันนี้คือรายได้จากธุรกิจนะครับเขาดูที่ กำไรสุทธินะครับซึ่งตัวนี้จริงครับระบบจะมีการคำนวณให้นะครับก็จะมีสูตรการคำนวณอยู่แล้วนะครับ ซึ่งต่อให้เราคีย์รายได้ไป เท่าไหร่นะครับก็จะคำนวณออกมาเป็น รายได้สุทธินะครับตามสูตรนี้นะครับประมาณนี้นะครับอันนี้คร่าวๆนะครับแต่ผมไม่ลงลึกรายละเอียดเพราะว่ามันเป็นส่วนของแบงค์นะตอนนั้นนะครับ อ่านะครับลำดับต่อมาครับ ลำดับต่อมาครับอ่าสมมติว่า ถ้ามีรายได้สุทธินะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทหรือเงินเดือน หนึ่งหมื่น บาทนะครับเขาคิดยังไงครับ อ่าแน่นอนครับต้องมี ค่าใช้จ่ายประจำวันคือค่าครองชีพนะครับ ค่าครองชีพเนาะ ผมจะอาจจะตัดออกบ้างนะครับ เพราะว่ามันไม่อยากให้มันยาวเกินไปนะครับ ค่าครองชีพนะครับ เขียนคำว่าชีพด้วยกันเนาะ อยู่ที่ประมาณนะครับ สี่ถึงห้าพัน บาทนะครับ ในกรุงเทพเนาะ จริงมันน้อยด้วยซ้ำไปนะครับ ประมาณนะครับ แสดงว่าเราเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ ห้าพัน เนาะ เหลือ ห้าพัน นะครับ ห้าพัน นี้ครับ เรายังไม่ได้หักผ่อนต่างๆที่เรามีพวกค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นนะครับ ซึ่งนะครับเขาดูจาก เขาเรียกว่าประวัติทางการเงินนะครับ ที่เขาตรวจสอบนะครับ สมมุตินะครับว่าเรามีผ่อน มีผ่อนนู่นนี่นั่นนะครับ ประมาณ สามพัน สามพัน นะครับ แสดงว่านะครับเราเหลือประมาณ สองพัน ครับ เราเหลือ สองพัน นะครับ อ่า นี่คือเหลือนะครับ เหลือนี่คือเราสามารถมีหนี้ได้นะครับ ใช้คำว่าหนี้เนาะ เข้าใจง่ายนะครับ อ่า สามารถมีหนี้ได้นะครับ ครั้งนี้ครับเราขอเท่าไหร่ครับ ขอห้าร้อย แสดงว่าถ้าเราขอไปแล้ว แบงก์อนุมัติมา ห้าร้อย เราก็จะเหลืออีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทที่สามารถมีหนี้ได้อีกนะครับ <laughs> เพิ่มนะ อย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ยครับ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยครับ มีโอกาสผ่าน อ่า มีโอกาสผ่านนะครับ อันนี้จะให้ก็คือให้เห็นภาพประมาณนี้นะครับ วิธีการคิดหรือการคำนวณนะครับ สินเชื่อนะครับ เราลองเข้าไปลองกดดูนะครับ ในโปรแกรมนะฮะ คำนวณการผ่อนชำระนะครับ ว่าวงเงินที่เราสามารถขอได้แล้วนะครับ หักแล้วนะครับ คงเหลือไว้ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของเรานะครับ แล้วก็คือหักแล้วไม่หมดเลยอะครับ ก็คำนวณประมาณนี้นะครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับก็เพื่อนๆเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณ